เตรียมเปิดตัว Realme GT Neo สาม เวอร์ชันอินเดียเร็วๆนี้ ใช้ชิป Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ให้จอ AMOLED 120Hz มีชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ทาง Realme ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Realme GT Neo สาม T เวอร์ชัน global อย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ถอดแบบสเปคมาจาก Realme คิว ห้า Pro ที่วางขายที่ประเทศจีนช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่า Realme GT Neo สาม T กำลังจะมีเวอร์ชันอินเดีย วางจำหน่ายในเร็วๆนี้ด้วยครับ โดย Realme GT Neo สาม T เวอร์ชันอินเดีย จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดหกสอง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนรอมให้มาแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่า Realme GT Neo สาม ที่มีราคาเปิดตัวที่อินเดียอยู่ที่ สามหมื่น รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท และมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยคือ รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก และรุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ